เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน game Dead by Daylight นะครับอยู่กันใน map โรงฆ่าสัตว์เหม็นเน่านะครับผม ก็เรายังไม่รู้เลยว่าเราเจอกับฆาตกรตัวอะไรนะครับแต่เราจะต้องปั่นไฟให้ครบ5เครื่องนะครับทุกคนไปเริ่มปั่นไฟกันเลยดีกว่าครับจุกูรู ฟืบปั่นไฟกันเลย ปั่นไฟกับเพื่อนจะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับโอ้โหเสียงแบบนี้น่าจะเป็นตัว Deathslinger แน่ๆเลยทุกคน ไหนมาทางไหนแล้วเนี่ย มาจากทางนั้นแน่ๆเลยต้องหลบก่อนละทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า ปั่นไฟต่อเลยดีกว่า ปึ้ง เรียบร้อยปั่นไฟอย่างสวยงามไม่รู้ไปไล่เพื่อนแล้วแน่เลย โอเคเราก็มีหน้าที่ปั่นไฟนะครับ อย่าลนนะครับอย่าลนเพื่อนอย่าลนสิ โอ้เราก็ลนเหมือนกัน โอ้โหปั่นไฟไปได้ไกลแล้วแท้ๆเลยทุกคนฮ่า โอ้เพื่อนล้มแล้ว แย่ละสิแบบนี้นะเครื่องนี้ก็ไม่เสร็จกันพอดีนะสิโอ้โห ฝืบ skill check ก็ขึ้นไวมากจริงๆเลย เอา perk อะไรมาเนี่ยฆาตกรเนี่ย เพื่อนไปทำอะไรแล้วนะตรงนั้นน่ะ โอ้ Pyramid Head นะครับทุกคนไม่ใช่ Deathslinger ผมเข้าใจผิดไปเอง เราต้องหลบดีๆนะครับ หลบแบบใจเย็นๆเลยล่ะ เสียงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที นี่มีการ skill มาเช็คเราด้วยนะทุกคนฆาตกรเฝ้าเหรอเนี่ย โอ้โหเฝ้าเพื่อนด้วยนะทุกคนเห็นไหมเห็นฆาตกรไหมทุกคน มันยืนเฝ้าเลยล่ะโอ้โห ถ้าเขายืนเฝ้าอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย เราจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ ไปช่วยเลยละกัน ฟืบ ไปเลยเพื่อน ไปเลยครับ ฟืบเราช่วยมาได้แล้วฮ่าฮ่าแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นเราแทน นี่โดนสตันไปเลยเอาไฟฉายไปกินไอ้น้อง ฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอาจิบจืออาจิบดืออาจิบดือฮือ อะไรครับอะไรครับงงงงงง งงอะดิงงอะดิ งงอะดิอะไรครับจะทำอะไรจะคลิกขวาใส่พี่เหรอน้อง จะคลิกขวาใส่โอ๊ยโดนเลยโหแย่แล้ว มันเล่นแบบนี้กับเราละทุกคน ดูสิ อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้โดนจริงๆด้วย แม่นจริงๆเลยนะไอ้คนคนนี้น่ะ ส่งเราไปสู่สุคติเลยพาเราไปขังในที่ไกลแสนไกลนะครับ แล้วใครจะมาช่วยเราละเนี่ยเพื่อนก็ปั่นไฟกันใหญ่เลย โอเค อีกคนนึงทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้มีคนวิ่งตรงมาช่วยเราเลยล่ะทุกคนดีแล้วล่ะฮ่าฮ่า ดีเลยอย่างเงี้ย โอเคมีเพื่อนโดน เราจะต้องฮิวให้เต็มที่นะครับฮิวกันเลยดีกว่า เพื่อนช่วยเราองมาแล้วฮิวเลยครับเพื่อน สวยงามนะครับพี่จีนเรานั่นเอง <laughs> ฮ่าเล่นกับพี่จีนล่ะทุกคน โอ้โห ฟึบ ไหนเราดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป เราจะต้องหาเครื่องปั่นไฟปั่นบ้างแล้วล่ะตอนนี้น่ะ เพราะว่าฆาตกรจะเฝ้าเพื่อนเราก็ต้องปั่นไฟ เราจะไม่ไปท้าทายอำนาจมืดเราจะต้องปั่นไฟกับเพื่อน อีกคนนึงคงไม่ไปช่วยหรอกมั้ง เราไปรอช่วยดีกว่า ไปรอช่วยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนอยู่บนตะแขวนตะแลงแกงนะครับทุกคน เราต้องไปช่วยเพื่อนจากตะแลงแกงนะครับฟึบฟึบ สวยงามจริงๆเลยฟึบ โอเคทุกคนมาถึงจุดนี้แล้วต้องช่วย โอเคเพื่อนได้โอกาสหนีอีกครั้ง ไปรอส่องไฟดีกว่านะอย่างนี้ ไปรอส่องไฟช่วยดีกว่า เราต้องใช้ไฟฉาย lightsaber ของเราในมืออย่างแน่นอน อย่างแน่นอนเลยล่ะได้ใช้แน่ๆได้ใช้แน่ๆ เรียบร้อยโดนไปเลยหนึ่ง step ฮ่าฮ่าฮ่าถือว่าได้ช่วยเพื่อนนะครับทุกคนยูฮู เราเป็นผู้ช่วยเหลือที่แสนงดงามนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรไม่ได้เลยงงเลยอย่างนี้งงเลย งงเลยละสิเพื่อนโดนอีกแล้ว เครื่องปั่นไฟก็ปั่นไปแล้วล่ะ โอเคเจ้าตัวนี้มันไม่ชอบกระทืบไม้นะครับทุกคน เพื่อนโดนแล้วเพื่อนคนนี้เฟสสุดท้ายแล้วนี่นาโอ้โห แย่แล้วล่ะทุกคนเพื่อนต้องถูกสุคติแล้ว โดนบูชายันแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เหลือเราละทีนี้น่ะเราต้องเนียนนะกัน อีกคนนึงเฟิงหมินปั่นไฟอย่างรัวๆเลยโอเคสวยงามดีแล้วล่ะ แล้วเราก็ต้องเป็นคนไปจุกเองสินะเนี่ยอย่างเงี้ย ไปจุกผีกันดีกว่า เฮ้ยเพื่อน ล่วงลงมาได้ไง รอไฟฉาย lightsaber โอ้ เจ้านี่มันรู้ทันเราล่ะ โอ้โหส่องไฟช่วยไม่ได้ มันหันผิดมุม โทษเสียดายว่ะเพื่อนโทษทีนะอยากช่วยจริงๆแต่ช่วยไม่ได้ แย่เลยล่ะทุกคน เพื่อนโดนแขวนแล้วโอ้โหสุดสุคติแล้วหนึ่งคน เรียบร้อยแล้วหนึ่งคน มันขึ้นมาแล้ว ฟืบเราหลบได้นะครับ ทำอะไรพี่ล่ะน้องจะทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่มันเร็วเกินไปนะครับ มันทำเร็วเกินไปนะน้องนะ มันเร็วเกินไป มันเร็วเกินไปเอาไฟฉายไปกินเรียบร้อยโดนส่องไฟ เรียบร้อยเรียบร้อยฮ่าฮ่า งงหลงทางงงหลงทางอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็งงหลงทางกันใหญ่ จะมาทางไหนทางนี้โอเค เราหลบทันนะครับไม่ชอบกระทืบไม้ก็ต้องเจอแบบนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่า ฟืบ จิตสัมผัสเหรอน้องจะจิตสัมผัสกับพี่เหรอน้องมันเร็วเกินไปนะครับ จู้ เราหลบได้นะครับ อะไรเราไม่ไปทางนั้นหรอกฮ่าฮ่าเรามาอยู่ทางนี้น้อง พี่อยู่ทางนี้ โอเคเพื่อนปั่นไฟครบแล้วโอ้โหเกือบโดนเฉียวตูดไปหน่อยเดียว อะไรครับอะไรครับทำไมพังไม้ก็โดนอ่ะ พังไม้ก็โดนส่องไฟไปดิฮ่าฮ่า สวนน้ำหน้าจืดจืบ ตาเราหนีเราต้องหนีแบบสุดชีวิต หนีแบบสุดชีวิต หนีแบบสุดชีวิตสตันไปหนึ่งทีแล้วก็ไฟฉาย lightsaber เพื่อนจะเปิดไฟเสร็จแล้วโอเคเพื่อนเปิดประตูเสร็จแล้วทุกคนสวยงามมาก ฮ่าฮ่า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายนะครับยูฮู เจ้าพีระมิดเฮดอ่อนแอเอ้ยฮ่าฮ่า โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ยูฮูเราดูแต้มกันหน่อยดีกว่าแต้มเราบวก1โอ้โหได้แต้มเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮ่าฮ่าไปแล้วจ้า